ลูกเกิดมาในภาวะที่พ่อแม่ไม่อยากจะมีลูกเพราะว่ามีมาแล้วสิบเอ็ดคนลูกเป็นลูกคนที่สิบสองของพ่อแม่พอลูกเกิดมาพ่อก็บอกว่าให้เอาไปทิ้งไว้ที่โรงพยาบาลเลยเขาท่าดีเหมือนแต่พี่สาวแอบไปอุ้มกลับมาบ้านพี่สาวก็รักน้องนะ พอถึงบ้านแม่ก็ไม่ยอมให้กินนมแม่เลยกลัวว่าจะมีความผูกพันและคิดว่าหากใครมาขอก็จะยกให้เขาทันทีเนี่ยอีกทั้งพ่อแม่ก็รักแต่ลูกชายไม่รักลูกสาวลูกจึงมีชีวิตเหมือนโดนทิ้งขว้างมาตลอดตอนเล็กๆลกลูกปวดฟันมากต้องนอนร้องไห้ทนนอนปวดอยู่เป็นเดือน ไปบอกใครก็ไม่มีใครสนใจจนต้องไปบอกเพื่อนเพื่อนก็เลยพาไปหาหมอซึ่งตอนนั้นอาการหนักมากจนหมอต้องผ่างเงือกเพื่อรักษาแต่แม่ป่วยหนักก็ไม่ได้รับการสนใจจากใครเลยเวลาได้รับสมุดพกจากทางโรงเรียนพ่อแม่ก็ไม่เคยดูลูกจึงจะเป็นจะต้อง จำเป็นต้องเอาไปให้เพื่อนปลอมลายเซ็นเพื่อจะรับทราบแทนพ่อแม่หรือแม้แต่มีเรื่องทะเลาะกันระหว่างพี่น้องในบ้านลูกก็จะต้องตกเป็นฝ่ายผิดอยู่เสมอพี่น้องลูกก็ตะอิจฉาแก่งแย่งเอารัดเอาเปรียบกันพี่สาวคนที่สองได้เอาลูกไปทํางานบ้านเหมือนเป็นคนรับใช้ในบ้านคนหนึ่งลูกจะทํางานหนักเหนื่อยมาก รู้ต้องเก็บเงินเรียนเองโดยเก็บจากเงินค่าขนมวันละสองบาทและค่ารับจ้างล้างจานส่งตัวเองรเรียนตั้งแต่อายุหกข,ขวบจนเรียนจบ<อ>หลายครั้งที่เก็บเงินได้หากแม่รู้แม่ก็จะเอาไปหมด พอลูกไปขอคืนพะเะ้าไปเป็นค่าเทอมแม่ก็บอกว่าแล้วที่กูเลี้ยงมึงมาล่ะลูกจริงจำตั้งยอมให้แม่ลูกจะโดนพี่ชายคนที่สิบอ็ดรังแกทำร้ายร่างกายลูกแทบทุกวันเราก็เคยอาคาตแค้นกันมาแต่ปางไหนลูกโดนคนรอบข้างรังแกมาตั้งแต่เด็ก ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนที่โรงเรียนเพื่อนบ้านลูกเกือบจมน้ำตายถึงสองครั้งและเกือบจะโดนรถชนตายถึงสามครั้งมอเตอร์ไซค์คว่ำกระเด็นไปหลายตลบเมื่อบาดเจ็บกลับมาก็มักจะมีแต่คนมสมน้ำหน้าด่าว่าซ้ำเติมโดยไม่มีใครห่วงใยลูกเลย ลูกจะมีอาการเป็อย่างไรบ้างลูกจะเป็นโรคกระเพาะอักเสบเรื้อรังเป็นโรคภูมิแพ้ล่าสุดลูกเป็นซิสที่หลังไข่เป็นเนื้องอกในมดลูกลูกตกเลือดมากแล้วต้องปล่อยให้เลือดออกจะไม่หยุดเกือบสองอาทิตย์เพราะไม่มีเงินผ่าตัดถูกต้องจ้ะ แม่กว็วิสาเก่งกันในการให้เงินลูกไปผ่าตัดแต่ยังโดนซ้ำเติมด่าว่าจะลูกน้อยใจคิดจะฆ่าตัวตายแต่ก็คิดขึ้นมาใหม่ว่าตายทำไมไม่ต้องฆ่าตัวตายหรอกเดี๋ยวอีกวินาทีเราก็ตายเพราะกันเลยเนะ <laughs> เลือดออกจนตัวซีด oh. เดี๋ยวเลือดก,กัหมดไป oh. จากตัวเองไปเองนั่นแหละลูกจึง เตรียมตัวตายตามหลักวิชาทำใจนึกถึงบุญดีกว่าเพื่อหาทางกลับทุสิบุรีจากนั้นจึงได้นึกถึงบุญทุกบุญที่ได้ทำตลอดจนบุญสร้างราพระที่ตัวเองได้ทำหน้าที่อย่างสุดๆจนหลับไปถึงเช้าพอตื่นขึ้นมาลูกแปลกใจมากนี่น่าอัศจรรย์ตรงนี้ที่เลือดหยุดไหลเลือดหมดอารมณ์ไหลเลย และแม่ก็โอนเงินมาให้ผ่าตัดเมื่อลูกเด้งเงินแล้วจึงรีบไปหาหมอหมอได้รัดคิวให้ก่อนแล้วลูกมัาจะไม่รอดปัจจุบันนี้ลูกแปวสายบ้านคนอื่นที่ไม่ใช่ญาติอยู่แต่ถึงแม้ตรงนี้น่าศึกษาความตกต่ำจะเกิดขึ้นกับชีวิตลูกสักเพียงใดก็ตามหลังจากที่ลูกมาเจอหมู่คณะแล้วในเรื่องบุญทุกบุญลูกจะทุ่มเททําอย่างอาชีวิตเป็นเดิมพัน แม้ลูกจะไม่มีเงินเลยลูกก็จะทำโ<า>ดยเฉพาะบุญสร้างองค์พระธรรมกายประจำตัวจึงเอาเงินเก็บทั้งหมดที่มีอยู่ตอนนั้นหนึ่งมืนบาทสร้างพระเลยในทันที<า>ตอนนั้นอย่าลืมว่าองค์ลกขนาดนี้<า>ก่อน IMF นี่<า>พอทำไปแล้วก็เริ่มคิดถึงพ่อแม่ดูความความคิดถึงเธอที่ดีงาม แม่รู้สึกตลอดเวลาว่าพ่อแม่น่ยไม่รักลูกแต่ลูกก็อยากจะตอบแทนลูกคุณที่ท่าน,นกําเนิดลูกมาตั้งแต่นั้นลูกจะประหยัดทุกอย่างจนเก็บเงินสร้างองค์พระให้กับพ่อแม่ได้คนละครึ่งองค์แล้วก็เริ่มคิดถึงพี่สาวอีกห้าคนแต่ลูกคิดในตอนนั้นว่าอย่างไรเนี่ยเราก็ต้องสู้หากไม่ไหวก็จะผ่อนนานถึงหปีก็ได้ จะอดยากให้ไหนก็ยอมแม้จะต้องไปโรคขาดสารอาหารก็ยอม oh. ขอเพียงลูกได้สร้างพระช่วยพี่ก็พอใจแล้ว oh. แล้วต่อมาลูกกจะทยอยทำบุญทีละหนึ่งพันบาทคือต้องทําครั้งละห้าพันเพราะมีห้าองค์ oh. แล้วลูกกจะเอาใบอนุโมทนาบัตรไปให้พี่ๆ oh. เพื่อบอกว่าเราทําบุญให้แล้วเขาจะได้อนุโมทนาพี่ๆบางคนเห็นข้าวขดีใจยอมคืนเงินให้ลูกถึงสามคน ส่วนอีกสองคนไม่ยอมให้แต่ทุกคนก็บอกกับลูกว่าทำแค่นี้ก็พอได้พอแล้วนะไม่ต้องทำไปให,ให้อีกอจากนั้นลูกก็รีบรับเงินพี่มาอย่างปิติและคิดในใจว่าจะเอาสามพันนี้รวมเงินกันเดือนที่เจ็ดมาอีกสองพันไปสร้างบุญต่อในงวดที่สองจกกนกระทั่งมาถึงในงวดที่สมแต่คราวนี้พีสาวรู้ว่าลูกยังแอบสร้างพลาให้เขาอีกจึงต่อว่าลูกเป็นการใหญ่ จนพี่เขยเนี่ยได้ยินทำให้พี่เขยรู้สึกสงสารลูกจึงบอกออกมาว่าไม่เป็นไรเดี๋ยเขาก็จะสร้างให้แทนให้ครบองค์เลยซึ่งลูกก็ดีใจมาก <c oughs> แต่เรื่องราวการสร้างองค์พระองลูกยังไม่จบเพียงแค่นั้นเ <c oughs> <c oughs> พราะลูกต้องหาเงินมาทําบุญเพิ่มอีก35,000บาท <c oughs> ถึงจะครบหมดทุกองค์ตามที่ได้ตั้งใจไว้ แต่ช่วงนั้นกลับประสบปัญหาเพราะวะ F, ่า IMF ท,ที่ทำงานจะต้องเอาคนออกจากงานทั้งหมด oh. 500คน oh. พนักง,งานทุกคนก็ oh. เครียดมาก <Yeah. S 1> กลัวอดตาย <Yeah. S 1> แต่ความคิดของลูกในตอนนั้น <Yeah. S 1> มันเกินกว่าการกลัวอดตายไปแล้วเ <Yeah. S 1> พระลูกเคยอดมาบ่อยลูกควงแต่ว่าหากตกงานลูกจะเอาเงินจากไหนมาสร้างพระที่เหลืออีกห้าองค์ ลูกจึงคิดว่าเป็นไงก็เป็นกันแม้จะต้องอดตาย <c oughs> หรือแม้จะต้องแลกโดยชีวิตลูกก็จะต้องสร้างพระให้สําเร็จให้ได้เพราะลูกตั้งใจไว้แล้วฉะนั้นลูกจึงพยายามรักษาใจให้พองใสที่สุดนี่ตรงนี้น่าศึกษา <c oughs> นั่งสมาธิมากๆซึ่งใจใลูกจะจดจ่อกับการสร้างพระให้สำเร็จอยู่ตลอดเวลา <c oughs> แล้วติดฐานจิตให้เขาจ้างต่อ <c oughs> จนในที่สุดหัวหน้าไดเรียกประชุมทุกคน แล้วก็บอกว่าจะจ้างทั้งห้าร้อยคนต่อ oh. <laughs> บ่อยครั้งเลิกเกินที่ลูกบอกกับตัวเองว่าทนอีกปีกว่าเท่านั้นเองเราก็จะได้กินของอร่อยๆอ,อ,ยอย่างที่เราอยากกิน <laughs> ลูกต้องกินข้าวอย่างจํากัดและประหยัด <laughs> กินข้าวจานละสิบบาทจะกินแค่เพียงหนึ่งจานต่อมื้อเท่านั้น จึงทำให้บ่อยครั้งที่ลูกรู้สึกหิวเร็วก่อนเวลาแต่ต้องคอยบอกตัวเองว่าให้ทนอีกหน่อยเงินที่มีอยู่ต้องเก็บไว้กินมื้อต่อไปเพราะตอนนั้นใจลูกมีอยู่อย่างเดียวคือเก็บเงินสร้างพระสร้างพระเท่านั้นลูกได้พูดกับตัวเองอย่างนี้มาสามปีแล้วต่อมาลูกก็เกิดอยากทำบุญองค์พระบนโดมอีกทั้งที่ในของเก่ายังทำบุญไม่หมด ซึ่งอยู่ๆก็มีคนบอกลูกว่าจะให้ยืมเงินลูกยังถามเขากลับไปว่าหากลูกไม่มีเงินใช้คืนล่ะเขาตอบว่าไม่เป็นไรก็ถือว่าทำบุญไปกันแล้วกันซึ่งคนให้ลูกยืมเงินเมื่อกลับไปบ้านแม่แม่เขารู้ก็ตอบว่าเขาว่า ที่คนไม่มีเงินยังกลา้าทําแล้วเองมีเงินทํำไมไม่กล้าทำเขาจึงต้องมาสร้างพระให้ตัวเองหนึ่งองค์ <laughs> ในช่วงภาวะ IMF ลูกไม่ได้เงินเดือนถึงสมเดือน oh. ซึ่งลูกไม่มีเงินอะไรสํารองไว้ <laughs> แต่ตอนนั้นกลับไม่ได้ห่วงชีวิตตัวเองเลย <laughs> ห่วงแต่ว่าช่วงสามเดือนนี้ลูกจะเอาเงินที่ไหนสร้างพระ <laughs> ลูกจึงได้อธิษฐานว่า ขอให้พี่เขยช่วยส่งเงินมาให้ที่บอกกับลูกไว้ว่าจะสร้างพระให้เต็มองค์ให้กับพี่สาวนะ่ะให้ส่งเงินก้อนนั้นมาให้ซึ่งหลังอธิษฐานจิตได้สามวันพี่เขยก็โอนเงินมาให้ซึ่งเขาบอกว่าให้เอาเงินนี้ไปใช้ก่อนก็ได้แล้วตอนนี้รอตกเบิกอยู่เพราะตอนนี้รอตกเบิกอยู่ไม่ใช่หรือก็อถามลูกแต่ลูกงใจแล้วจะเอาเงินนี้ไปสร้างพระ ตั้งั้งที่อีกสองวันลูกก็จะไม่มีเงินซื้อข้าวกินแล้วก็ตามท่านที่ที่ตัดสินใจอย่างนั้นอยู่ๆก็มีน้องคนหนึ่งมาบอกว่า <c oughs> พี่พี่พี่ยืมเงินการกุศลไว้ไม่ใช่หรือรีบไปรับสิลูกจึงมีเงินต่อชีวิตไปได้อีกและในคืนที่โอนเงินมานั้นเองพี่สาว <c oughs> ได้ฝันว่าหลวงปู่วัดปักน้ำมาหาเหมือนกับได้เจอท่านจริงๆพี่เคยกอลูกจึงคิดใหม่ทำใหม่ ตัดสินใจสร้างพระให้ตัวเองด้วยหนึ่งองค์<า>แล้วให้ลูกๆเขาอีกสององค์<า>แล้วก็ให้พ่อกับแม่ของเขาอีกสององค์<า>และสร้างพระภายในอีกสององค์<า>ลูกถึงกระทึ่งมากจากคนที่ไม่เคยทําบุญอะไรแบบนี้แต่อยู่ๆก็ทําจนกระทั่งพี่ชายคนเล็กของลูกรู้จึงแอบเอาเงินมาฝากลูกบอกว่าให้ช่วยสร้างพระให้ด้วยอีกสี่องค์<า> <laughs> และสร้างองค์พระภายในแกนกลางอีกหนึ่งองค์<า>แต่กำชับลูกว่าอย่าบอกใครนะ<า>เพราะเดี๋ยวโดนว่า,าและช่วงนี้เองเหมือนเป็นบุญส่งผลคือแม่และพี่ๆเกิดอยากให้เงินลูกขึ้นมา,าจนลูกสามารถรวบรวมเงินที่ได้มาสร้างองค์พระจนครบหมดทุกองค์ตามที่ได้ตั้งใจไว้ทุกอย่างในเวลาเพียงแค่สองเดือน เดิมคิดว่าต้องใช้เวลาอีกสามปีกว่าถึงจะท,ทยอยทาบุญอย่างครบและลูกยังเหลือเงินใช้ในอีกสองหมื่นด้วยค่ะ <Yeah. S 1> ลูกอยากบอกถึงความรู้สึก,กระหว่างที่ลูกทํางานรองเงินตกเบิกนั้นว่าลูกไม่เคยกังวลเลยว่าจะไม่มีกินหลายครั้งที่ลูกเหลือเงินกินข้าวมื้อสุดท้ายหรือไม่มีเลยลูกมักจะคิดอย่างใจ,ใจเย็น,ยนๆว่าเรายังมีเวลารอดตายได้อีกตั้งหนึ่งคืน บางครั้งลูกอยากกินอะไรมากๆแต่ไม่มีเงินอยู่ๆก็มีคนมาชวนไปกินทั้งๆั้นที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยบางครั้งนึกนึกอยากจะกินอะไรแม่ค้าก็ส่งให้เลยบอกไม่คิดเงิน<อ> <laughs> เพราะถ้าคิดเงินลูกก็ไม่รับของเพราะลูกไม่มีเงินจ่นายขณะนี้ลูกดีทำหน้าที่พุญนำบุญสร้างพระได้ถึง ห้าสิบกว่าองค์แล้วคะ่ะสาธุคำถามบุปกรรมใดที่ทำให้ลูกเกิดกับพ่อแม่ที่ไม่ต้องการลูกและเกิดในครอบครัวที่รักแต่ลูกชายกดขีลูกสาวและพี่น้องก็ไม่รักกันซ้ำยังไม่ได้รับการเอาใจใส่เลยแล้วก็มีชีวิตที่รันทดชาติหน้าลูกยังต้องเจอแบบนี้อีกไหมคะต้องแก้ไขอย่างไรคะ พ่อองลูกเสียชีวิตแล้วลูกได้สั่งพระราบประํำตัวและทำบุญอุทิศไปให้ไม่ทราบวาา่คขานนี้ท่านเป็นอย่างไรบ้างคะอุป,รปรกรรมใดทำให้ลูกเป็นโรคภูมิแพ้โรคกระเพาะอักเสบเรื้อรังเป็นเนื้อง,งอกในมดลูกตกเลือดจนเกือบตายและปัสสาวะรัที่นอนตั้งแต่เกิดจนถึงอายุ20ปีจะต้องแก้ไขอย่างไรคะ บุพกรรมใดทําให้ลูกเกือบจมน้ําตายและประสบอุบัติเหตุทางรถเกือบตายหลายครั้งลูกกับพี่ชายคนที่สิบเอ็ดและพี่สาวคนที่สองเคยผูกเวรกับลูกมาหรือเปล่าคะถึงได้ไม่ถูกกันต้องโดนกแกล้งโดนรังแกจากพี่ทั้งสองคนทําไมเมื่อถึงคราวป่วยหรือประสบอุบัติเหตุลูกมักจะถูกด่าว่าซ้ําเติมแล้วก็ไม่ได้รับการดูแลจากคนในครอบครัวเลย และเมื่อลูกไปอยู่บ้านไหนก็มักจะโดนไล่ออกมาแต่เพราะบุญอะไรที่ลูกกลับได้รับความช่วยเหลือจากคนที่ไม่ใช่ญาติอยู่เสมอซึ่งไม่ค่อยซ้ำหน้ากันและลูกต้องแก้ไขอย่างไรคะมีพี่กระไรมิท่านหนึ่งแจ้ความช่วยเหลือลูกมาตลอดให้ทิพากอาศัยในปัจจุบันและดีกับลูกมากกว่าทุกคนลูกและพี่คนนี้เคยเป็นอะไรกันมาในอดีตชาติและพี่คนนี้เคยสร้างบรัรมีกัมมูกณะมาอย่างไร เคยเข้าถึงพระธรรมกายไหมคะลูกรักบุญสร้างองค์พระโอเวอร์เกินกำลังของตัวเองเหมือนที่คนอื่นๆเขาว่าหรือเปล่าคะลูกทุมเทแบบอาชีพเป็นเดิมพันบอกบุญสร้างพระได้ห้าสิบองแล้วอีกนานเท่าไหร่บุญจะส่งผลกับลูกแบบโอเวอร์บ้าง <Yeah. S 1> ชีวิตในปรโลกและชาติหน้าลูกจะเป็นอย่างไร ลูกจะต้องทำบุญอะไรเพิ่มคะเพราะลูกรู้สึกสงสารตัวเองคะ่ะชาตินี้ลูกมีโอกาสที่จะมีชีวิตท,ที่สะดวกสบายและมีความสุขมากกว่าชีวิตในปัจจุบันหรือไม่คะขอความเมตตาหลวงพ่อช่วยแนะนำลูกด้วยจ้าค่ะบุพกรรมใดที่ทำให้คน500คนเกือบถูกปลดให้ตกงานในช่วง IMF และบุญไดที่ทำให้พวกเขาได้อยู่ต่อเป็นเพราะลูกอธิษฐานหรือเปล่าคะคนที่มาเกิดเป็นแม่ลูก หรือเป็นพี่น้องกันจำเป็นต้องทำบุญร่วมกันมาเสมอไปหรือเปล่าคะถ้าลูกเคยทำบุญกับแม่และพี่น้องมาในชาติก่อนๆชาตินี้ก็น่าจะช่วยอุปการะกันสิคะแต่ทำไมถึงบั่นทอนกันขนาดนี้แต่ก็เป็นเรื่องแปลกที่ลูกสามารถเป็นผู้นำบุญชวนพวกเขาให้สร้างบุญได้ทั้งๆท,ที่ก็ไม่ได้ถูกกันเลยทำไมเป็นเช่นนั้นคะ ลูกได้ทำหน้าที่ชวนพระหลานชายมาบวชได้เก้าวรรษาแล้วลูกกับพระหลานชายก็มีความสัมพันธ์ในอดีตกันมาอย่างไรแล้วท่านเคยสร้างบรมีกับหมูคณะมาอย่างไรเคยก็ถึงพระธรรมกายไหมลูกมีบุพกรรมใดที่เคยเป็นาสาสมัครอยู่วัดสร้างบรมีแต่มีเหตุต้องออกไปทั้งๆที่ททอยากอยู่ช่วยงานวัดมากๆลูกเคยสร้างบรมีกับหมูคณะมาในรูปแบบใดมีหน้าที่อะไรคะ เคยเ็ถึงธรรมกายมาไหมคะและลูกควรทาอย่างไรต่อไปถึงจะมีชีวิตทีด่ดีกว่านี้คะและหากลูกไปเจอกับหมู่คณะในชาตินี้ชีวิตลูกจะเป็นอย่างไรคะห<อ>ลับตาฟันเป็นตุเป็นตาเตนขึ้นมา,านแล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปร,รำปรบรากนะจ๊ะลูกมีกรรมที่ไม่เคยเลี้ยงดูบิดามารดาและไม่ได้สงเคราะห์ญาติเป็นหลัก ทังเกิดในครอบครัวที่ไม่ต้องการให้ลูกเกิดไม่ได้รับการเอาใจใส่ดูแลอีกทั้งพี่น้องก็ไม่รักตัวลูกชาตินี้แม้ว่าจะเจออย่างนี้ก็ตามก็ให้ดูแลบิดามารดาให้ดีแม้ว่าบิดาจะละโลกแล้วเหลือแต่มารดาก็ให้ดูแลมารดาให้ดีอีกทั้งให้สงเคราะห์พี่น้องททติทำได้อย่างที่ลูกทำอยู่ปัจจุบันก็ดีอยู่แล้วให้ทำต่อไปก็จะพ้นวิบากกรรมนี้ได้จ้า พอตายแล้วช่วงแรกเป็นวิญญาณรเร่ั่อนลำบากอยู่แถวสารเจ้าที่เรียกว่าผีตีโลงตีนสารแต่มืลูกทำบุญทิศไปให้ก็เป็นเหมือนพมมเทวาชั้นล่างลำบากฉันยังลําบากอยู่ลูกเป็นโรคหลายอย่างตั้งแต่โรคภูมิแพ้โรคกระเพาะอ,อักเสบเนื้อง,งอกในมดลูกตกเลือดเกือบตายแล้ปัสสาวะรถดทินนอนเพราะกรมกรมกาเมเจ้าชู กวามฆ่าสัตว์มหาและเคยทรมานตบตีฆ่าท่าบริวารเป็นต้นเรื่องมีอยู่ว่าชาตินั้นเริ่มต้นชีวิตลูกเริ่มต้นชีวิตด้วยฐานะลําบากต่อมาก่อร่างสร้างตัวจะเป็นเศรษฐีมีฐานะาเริ่มเจ้าชู้มีปริยาหลายคนแล้วก็ไม่ได้เลี้ยงดูบิดามารดาหรือสงเคราะห์ญาติเราคิดว่าตัวหาเงินมาด้วยลําแข้งของตัวเองปัจจุบันนี้ก็มีอยู่เยอะมือนกน,นะคิดอย่างนี้ อีกถ้ามีความตรณีมักจะไม่ค่อยคาถาบริวารได้รับประทานอาหารเราเห็นว่าทํางานไม่คุ้มแล้วทำไมพอใจกระตบตีดังกล่าวจะแก้ไขก็ต้องสร้างบุญทั้งบุญแล้วอุทิศไปให้คู่กรรมดังกล่าวทั้งหมดเลยจ้าลูกเกือบจำน้ําตายและมักประสบอุบัติเหตุทางรถเกือบตายหลายครั้งเพราะกรรมในอดีตมีของในบ้านหายไปในชาติหนึ่งนะจ๊ะจึงสงสัยว่าคาถาบริวารในบ้านคนหนึ่งเอาไป จึงให้จับมากดน้ำโดยจิกหัวกดน้ำตรมานเพื่อให้รับสารภาพทั้งยังทุบตีปางตายมีบากกรรมนี้ตามมาส่งผลเจ้าโลกปกรรมก่าคือชอบทุบตีทำรา้ายฆ่าทาบริวารในชาติที่เป็นเศรษฐีโดยเฉพาะพิชาคนที่สิบเและพิสาคนที่สองคืออดีตฆาทาบริวารเก่าที่ถูกลูกทำร้ายทุบตีได้ผูกเวรไว้ดังนั้นชาตินี้พิชาคนที่สิบเและพิสาคนที่สองจึงได้มาทำร้ายตอบลูกจ้า ให้ลูกเอาสิกร,รมพี่ทั้งสองไปเธอจะได้ไม่ผูกเวงกันต่อไปแต่อย่างไรก็ตามก็เป็นกรรมใหม่ของพี่ทั้งสองคนดังนั้นต้องเลิกทะเลาะกันยังจะหมดเวรจากกันและก็ให้เอาโหาสิกรรมซึ่งกันและกันนะจ๊ะเมื่อลูกประสบอุบัติเหตุหรือป่วยลูกมักจะถูกดุด่าซ้ําเติมและไม่ได้รับการดูแลก็เป็นภาพในอดีตของลูกดังกล่าวที่ทํากับข้าทาบริวารและก็หมู่ญาติลูกเคยเป็นไล่คนที่ลูกไม่พอใจมาก่อนในอดีต ชาตินี้มกร,รมส่งผลจึงโดนบ้างไม่ว่าจะอยู่บ้านไหนก็โดนไล่ที่ลูกได้รับการช่วยเหลือจากผู้อื่นที่ไม่ใช่ญาติเพราะยังพอมีบุญในชาติอื่นที่เคยช่วยเหลือผู้อื่นอยู่บ้างตามมาช่วยเหลือจะแก้ไขลูกก็ต้องมันสงเคราะห์ญาติช่วยเหลือผู้อื่นอย่างเต็มที่เท่าที่เราทําได้จ้าพี่กระไรมิตรท่านหนึ่งคอยช่วยเหลือลูกในยามตกยาก แล้ดีกับลูกมากกว่าทุกคนเพราะในอดีตเมื่อหลายกับที่ผ่านมาเมื่อหมู่คณะลงมาสร้างบรารมีลูกทั้งสองก็ได้เป็นผู้ชายกลรีมิตของลูกนั้นเป็นพระส่วนตัวลูกเป็นกละบุตรที่บิดามารดาน,นำมาฝากพระท่านนี้ให้อบรมสั่งสอนเพราะชาตินั้นลูกน่ะเป็นคนเกรเรจะได้บวชช่วงสั้นกับหมูค่คณะโดยมีกลรีมิตท่านนี้เป็นพระพี่เลี้ยง ต่อมาเมื่อลาสิกขาแล้วไปหลงทางโลกโดยฤทธิหนุ่มจึงทําให้พระจมู่คณะไปหลายกลับและก็ไปเกิดเป็นเศรษฐีดังที่กล่าวมาแต่ต้นอะไรจ้ะด้วยบุญเก่าวที่เคยสร้างกมู่คณะจึงทําให้ได้ก,กลับมาสร้างบรมีกมู่คณะอีกแล้วก็มาเจอพี่กะเรมิตรซึ่งเคยเป็นอดีตพระพี่เลี้ยงซึ่งกับพลาดทําให้มาเป็นผู้หญิงในชาตินี้เหมือนกันพี่กะเรมิรเคยปฏิบัติธรรมได้พอเอาตัวรอดกลับดุสิตบุรีวงบุญบิเศษ อดีตพระคนห้าเราคนที่เกือบถูกปลอดออกจากงานในช่วง IMF แต่กลับเข้าทำงานตามเดิมกับเป็นพระบุญกรรมแต่และคนที่ได้กระทำไว้ส่วนข้าวไานลูกก็มีส่วนบ้างลูกเดี๋ยวทำบุญอย่างเต็มกําลังก็ถูกต้องแล้วไม่ได้โอเวอร์ดังที่ใครๆเข้าใจบุญนี้ก็จะทําให้ชีวิตลูกดีขึ้นไปเรื่อยๆหลังจากที่รัฐพระรากกำหมนณามายาวนาน ไอ้อทนสร้างบารมตีต่อไปอย่างสม่ำเสมอจนหมดอายุไขจะได้กลับไปดูสิตบุรีวงบุญวิเศษจ้าคนที่มาเกิดเป็นแม่ลูกกันหรือเป็นพี่น้องกันนั้นแล้วบางคนบุญเสมอกันบ้างบางคนบาปเสมอกันบ้างบางคนมีบุญบาปใกล้เคียงกันบ้างบางคนผูกเวรกันมาบ้างบางคนทำกรรมร่วมกันมาบ้างเป็นต้นมันยังมีอีกหลายกรณีเนะี่ย ลูกกับพระหลานชายเคยเป็นเพื่อนสหหรรมิกกันตอนที่ลูกบวชชั่วคราวกม่คณะแล้วลาสิกขาไปแต่พระหลานชายในชาตินั้นบวชได้ตลอดชีวิตพระหลานชายชาตินั้นเมื่อบวชแล้วก็ปฏิบัติธรรมได้ในระดับระคงตัวกลับดุสิตบุรีวงบุญวิเศษได้และเมื่อบวชแล้วก็ทําหน้าที่เผยแผ่ลูกขาดบุญสนับสนุนคนทำความดีและพัดพระราชกม่คณะมานาน แลยทำให้มีกรรมก่าวมามากพอสมควรจรึงทำให้ชีวิตการสร้างบาร,รมีไม่ราบลื่นเหมือนคนอื่นเขาอย่าน้อยใจไปเลยนะลูกนะให้ประกอบเหตุปัจจุบันให้ดีจะได้พ้นวิบากกรรมแลวก็ททำบุญทุกบุญแล้วก็ให้อธิษฐานจิตตามติดไปดูสิทธิบรีโงบบญวิเศษเขตปร,รมโพธิสัตว์จ้า